ไอ้คนนี้แสบจริงฮะ ผมว่าระยะนี้ผมปาขวานไม่ถึงวะ ถึงว่าวะ ต้องวัดดวงฮะ ต้องวัดดวงฮะ โอ้โห <laughs> มาออกไปเลยคนนั้นน่ะ มีแทงหลังเปล่า เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cat Order เช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight ครับผม มา เราไม่ได้เล่นฆาตกรกันนานมากเลยนะฮะ วันนี้ผมเอามาเป็นลาลาบายครับผม The Huntress ครับผม มาดูกันว่าวันนี้ฝีมือการเล่นฆาตกรของผมยังจะอยู่ไหม คือว่าผมไม่ได้เล่นฆาตกรนานมากเลย เพราะว่าไปเล่นจูกัน ซะส่วนใหญ่ มา วันนี้ผมก็เอาไปเป็นเป็น perk นี้นะฮะ ไม่อ่อนข้อ แล้วก็สัตว์ร้ายนักล่า คำสาป แล้วก็แท่นบูชาชั่วร้ายครับ แล้วก็ใส่ add-on เป็นนี่ อ่า จะมองเห็นออร่าของเหยื่อที่ถูกโจมตี นะครับผมเป็นเวลา ห้า วินาทีใส่ไปเลย อีกอันนึงเป็นเข็มขัดทหารราบครับผม เริ่มต้นด้วยขวานเล็กพิเศษอีก สอง เล่ม อ่าฮะ แล้วก็บวกอ่าพวงดอกไม้ ก็ติดร้อนแรงนะผม มอบแต้มเลือดโบนัสอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อู้ ลืมใส่ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใส่ add-on ไปสองอันแล้ว โอเคครับ ไป ไปดูดีกว่าว่าฝีมือการเล่นฆาตกรของผมยังจะ คมกริบอยู่ไหม มาดูกันว่าผมจะปาขวานโดนใครบ้างหรือเปล่า ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ง่ายๆแค่นี้เลยครับ ถ้าถูกใจก็กดถูกใจ ถ้ากดใช่ก็กดแชร์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งไปด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผม ยังไงก็ไปรับชมเกมกันเลยดีกว่าครับ ไป let's go มาแล้ว โอ้โห โรงฆ่าสัตว์น้องเหม็นด้วย ด่านนี้ได้อยู่นะจ๊ะ มาฮะ ผมจะตั้งใจเล่นแบบสุดๆเลยนะ สุดๆของผมแล้วนะ <laughs> โอเค มาดูกันว่าเขาอยู่เครื่องไหนกันบ้างเอ่ย เครื่องนี้เงียบจัง ยังไม่มีคนซ่อม อ่า The Huntress ผมยัง ยัง ยังไม่โหดเท่าไหร่ เพราะว่า ผม โอ้มีคนอยู่ อยู่ฮะ โดนหนึ่งที โอ้โห มีคนหนึ่งครับ มีคนหนึ่ง แอบอยู่ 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 แอบอยู่จ้า ล้มไม้ไหม ล้มไม้ไหม โอเค เขาวนฮะ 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 เขาวนครับ คนนี้เขาวน เก็บไม้ เก็บก่อน โอเค เขาวน เขาวนฮะ คนนี้เขาวน เขาวนฮะ เขาวน โอเค อืม เอ้า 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 กลับมาทำไม กลับมาทำไม เมื่อกี้ฉันไม่ได้ป่า <laughs> เฮ้ย ขอสไลด์กลับมาหาเราเฉยเลย โอเค คนนี้ไม่เสียขวานก็จัดไปหนึ่งดอก แล้วก็มีเครื่องนี้ให้กระทืบด้วยครับ ไป เขาจะหาว่าเราเฝ้าไหมเนี่ย เฮ้ยมีไม้ด้วยฮะเดี๋ยวผมขอกระทืบไม้ก่อนเนาะ โอเค จะได้ไม่ต้องมีคนมาเล่น อ่าเราแขวนตรงนี้เราหาเหตุผลได้ว่าเราเฝ้าเครื่องอยู่เราไม่ได้เฝ้าคน โอเคตอนนี้เรา ผมว่ามันต้องมีคนมาช่วยฮะ ผมว่ามันต้องมีคนอยู่แถวนี้ท่านผู้ชมเห็นปะ ผมได้ยินเสียง เครื่องนี้ปะเครื่องนี้ปะ ฮะ ยังนิ่งอยู่ฮะ นี่ไงนี่ไง เอ้ย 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 แปะหนึ่งทีแล้วก็แล้วก็โอ้โหวืดวืดวืดคนเดิม โอเคเก็บ โอเคเก็บ โอเคล้มไม้ เอ้า เอ้าเอ้า <laughs> เอ้าอีกแล้วอะไรอ่ะ What เฮ้ย ปาโดนคนเดิมเลย อะไรกันครับเนี่ย อุ้ย โอ้โหมีเครื่องระเบิดฮะ โอ้โหผมไล่คนเดิมอะแต่ผมปล่อยให้เขาเล่นด้วยดีกว่าฮะ มีคนปั่นเครื่องนี้อยู่ฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมว่าผมปาเล็งไปอีกคนหนึ่งแล้วนะ หืม ไปต่อดีกว่าฮะไปกำลังหนุกเลย The huntress ผมว่าผมก็ปาโดนอยู่นะเมื่อกี้โอเคหลุดละ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาเล่นอีกสักหน่อยนะฮะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ คนนี้คนแรกที่เราปาขวานโดนเนี้ย เขาวิ่งวนฮะเขาวิ่งวนฮะคนนี้ คนนี้เขาวิ่งวนขอล้มไม้ไปหนึ่งทีกระทืบไม้นะ โอเค ขอตรงไปฮะขอตรงไปเข้าเล้าหมูขอตรงไปเข้าเล้าหมูครับ เลี้ยวซ้ายไป ซ้ายไปวนไป วนไป อือหือ What <laughs> เต็มหน้าไป เอ้า เครื่องนี้จะเสร็จเหรอวะ แต่ขอแขวนก่อน แขวนก่อนแขวนเอ้าเอ้าติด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 ลิลิติดติดลิลิติดลิลิติด โอ้โหเสร็จหนึ่งเครื่อง ไม่นะ ข้างหลังเรา มีคนเดินอยู่ข้างหลังเราฮะนั่นไง โดนไหมไม่โดนปะ โดนหนึ่งที แต่มีคนจะมาซ้อนใช่ไหมล่ะผมเห็นนะผมเห็นออร่าผมเห็นออร่าผมใส่ perk นี้อยู่หลังจากห้าวิผมจะเห็นผมยังเห็นคุณอยู่ฮะ ผมยังเห็นคุณอยู่ผมคุณคุณจะคุณโดนนะ โอ้โหมีมีซิกแซกมีมีซิกแซกก็ฟันเลยฮะมีซิกแซกก็ฟันเลยอู้เสร็จสองเครื่องแล้วว่ะ เอ้าไม่ได้ข้าม what กดผิด โอเคมา ไป ไปตรงกลางนะฮะไปตรงกลางวางใจเสมอ ตรงกลางวางใจเสมอ โอเคแวนไป มีอยู่ตรงนู้นอู้ไกลอยู่นะเดี๋ยวขอเปิดตู้ก่อนนะ โอเค ขอเพิ่มขวานสักหน่อยฮะ ขวานหายไป โอเคตอนนี้เหลือสามเครื่อง คนนี้เพิ่งแขวนครั้งแรกฮะ มีไกลๆนู่นน่ะ อยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ปะ ซ้ายหรือขวาวะ โอเค เห็นขวาออกขวาหรือซ้ายเห็นแล้ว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  เห็นแล้วเห็นแล้ว คนนี้ตรงนี้ไม่มีไม้นะ ขอฟันหนึ่งที ขอฟันหนึ่งทีนะ ล้มไม้ไหม อุ้ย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  เขาทำอะไรนะ เขาทำอะไรนะฮะ เธอทำอะไรของเธอนั่นนะ มันนี่นะมา เสียบไปเฟสสองไปคนนี้ ปาขวานได้หนึ่งที โอ้โหมี quest ปาขวานสี่ทีอยู่นะของผมอะกระทืบเครื่องไปฮะ เดี๋ยวเครื่องนี้เสร็จแล้วก็ เมื่อกี้มันมีไม้ใช่ไหม เขาเล่นไม้อยู่ตรงนู้นนี่ฮะ โอเคมันมีไม้อยู่ตรงนี้ ผมขอกระทืบไม้ก่อนผมไม่ได้เฝ้านะ อืม มีคนมาช่วยปะเนี่ย มีคนมาช่วยปะ ตายนั้นเนี่ย ตายนั้นเนี่ยคนเนี้ย มาไหม มาไหม step ผมว่า step The Huntress จริงๆมันต้องเฝ้าแล้วค่อยปาเฝ้าแล้วค่อยปานะฮะ เพราะว่าต้องมีคนเจ็บแน่ๆตัวเนี้ย โอเคผมเห็นแล้วอยู่ฝั่งนู้นนะแต่ผมยังไม่ไป โอเคมีคนมาช่วยครับ มีคนมาช่วยยังไม่เข็ดใช่ไหมมีคนโอ้โหคนนี้ด้วยคนจริงคนจริง เก็บขวานก่อนเก็บขวานก่อนยังยัง วิววิวทิวทัศน์ไม่ดีฮะโอเคมีคนตรงนู้นโอ้โหติดรถไถว่า ว่าอยู่อ้าวอ้าวคนนี้เขาล่อฮะ คนนี้เขาล่อให้เพื่อนอยู่ โอเค เฮ้ยมีเครื่องนี้ใกล้เสร็จว่ะ แต่ปล่อยเขาเล่นกันไปก่อนนะฮะ ไป อีกสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเกมมันจะจบเร็วไป เฮ้ยมีคน regroup กันอยู่แถวนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจ้าคนนี้น่าจะไปแล้วฮะ ติดไหม โอเคออกทางนี้ เฮ้ย โดนจ้าโดนจ้า จะหลบไปไหน โอ้โหแทงหลัง ไม่นะ ออกออกซ้ายไปออกซ้ายไปโอเควิ่งไปนู้นเข้าบ้านไป ออกนี้ โอ้ย หลังบ้าน โอ้โหหลังบ้านหลังบ้าน <laughs> โอ้ โอ้ อุ้ยตรงนี้เข้าไม่ได้ ว้ายไม่ไม่ล้มไม้นะเชิดหน้าด้วย ไปแล้วคนนี้เสร็จสองเครื่องผมว่าต้องเดินเตรียมเร็วแล้วฮะ เขาเสร็จสองเครื่องแล้วผมเปิดตู้ก่อน อ๋อโอเค reload เร็วอยู่เรามี reload เร็วอยู่ ไปฮะไปแล้วคนแรก เมื่อกี้เขาไปไหนแล้ว มันเสร็จสองเครื่องแล้วผมผมเอาจริงละ ไม่ไหวแล้วฮะ ต้องมีคนเจ็บอีกสักคนน่ะ เครื่องไกลๆ เครื่องนี้ไม่มีคน เครื่องนี้ไม่มีคนปั่นว่าต้องซ้ำเครื่องนี้ว่ะ ไม่ว่ะ โอ้โหไกลนู่นเลยนะ อีกสองเครื่องกว่าเราจะเดินไปถึงมันเสร็จพอดีเนี่ยผมว่า โอ้โหจะเก็บสี่ได้ไหมเนี่ย ผมตามเก็บไอ้ผู้ชายดีกว่าฮะไอ้คนแรกที่เราแขวนไปสองรอบอะ เครื่องนี้ว่าไง เครื่องนี้ว่าไง เครื่องนี้จะเสร็จหรือวะเครื่องนี้จะเสร็จหรือวะ ขอกระทืบเครื่องก่อนนะ ขอไล่ไปก่อน ไล่ไปก่อน เอากระทืบสิ อืม ไป โซนเครื่องก่อนนะฮะ เอ๊ะเอ๊ะเห็นนะ เห็นนะจ๊ะ มา ไปไหนละโอ้นู่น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  อ๋อลงไม้ไปไม่เป็นไรกระทืบ มีเวลาอยู่ฮะ มีเวลาอยู่มีเวลาอยู่ ออกไปนู่นละ น่าจะอยู่สองคนนะ ออกไปนู่นแล้วฮะ ออกวนวน วนไปเจ็บนะ เจ็บนะ ลงไหม โอ้โห ไม่โดนได้ไงวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะครับ อือหนึ่งที ลงมา โอเค ไม่โดนวะ ไม่โดนวะ อ้าวย่อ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 นี้ไปนะไดฮาร์ด ตายยากเป็นที ลงไม้ไหมเฮ้ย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 ไม่ไม่นะไม่นะไม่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 อ้าไม่ไม่ ผมแขวนตรงนู้นฮะ ผมไม่แขวนตรงนี้หรอก ผมทันอยู่ตรงนี้ผมไม่รีบ คนนี้ไม่มีแทงหลังด้วยไปคนนี้ ไปไอ้คนเนี้ย โอเคไปอีกหนึ่งศพ อุ้ยเขาแค่โทเทมผมว่ะ ท่านผู้ชม ล้มไม้ด้วย โอเคกระทืบไม้ไป เก็บสองไปละเติมขวานแป๊บหนึ่ง มาเติมขวานแล้วไงต่อ มีเครื่องนี้ เครื่องนี้กำลังปั่นอยู่เลยเหรอ โอ้โห ใจดำจริงฮะ ไป กระทืบไป เครื่องนู้นยังไม่เท่าไหร่ ผมว่าผมเป็นห่วงเครื่องนู้นนะฮะไกลๆนู้นนะ เครื่องนู้นก็ยัง เดี๋ยวผมขอตามไปดูก่อน มันเหลือสองเครื่องสุดท้าย เครื่องนี้ว่าไงมีเสียงไหม ยังนิ่งอยู่ฮะผมว่าเครื่องนั้นแหละ นี่นี่น่าจะเสร็จแล้ว โอ้โห ขอกระทืบก่อนแล้วกัน โอเค ตามรอยไป ออกนู่น คนนี้โดนแขวนไปแล้วครั้งหนึ่งฮะ ผมอุตส่าห์ปล่อยให้เล่นแล้วมันจะไอคนนั้นมันก็จะปั่นปั่นเอาไอผู้หญิงคนนั้นอะ คนนี้ที่จังหวะในการปาขวานไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะไรโอ้โหยังจะโดนหน้ากูอีก ขอไปในคำหยาบเลยครับรู้สึก รู้สึก โอ้โหว่าแล้วไง ว่าแล้วผมว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะเหลือเครื่องเดียวเครื่องนั้น โอ้โหเจ็บใจจริง เอ๊ะ เติมขวานก่อน <laughs> ผมนึกว่ามันอยู่ในตู้อะ โอเคมันออกไปไหนนะเนี่ย มันจะไปซ้ำเครื่องนู้นป่ะ โอ้โหตอนแรกผมก็ว่าผมไม่น่าจะโดนนะเมื่อกี้ แล้วก็ยังจะโดนอยู่ได้ โอ้โหมันเปิดแล้วว่ะ ท่านผู้ชม มันซ่อมเสร็จแล้วว่ะ แย่จัง มีอยู่ไหนเนี่ย แถวนี้ปะ ไม่อยู่โอเคผมเห็นรอยละ ผมเห็นรอยแล้วฮะ ผมเห็นรอยละ มันวิ่งไปสุดนู่น โอเคผมตามรอยไป ผมตามรอยไปฮะ ยังตามรอยอยู่ฮะประตูนู่นเลยเหรอ มาไกลนะ นี่เห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วฮะหรือว่ามันเห็นหลุมวะมันรอผมมันเห็นหลุมแน่นอนเลยฮะ อือไอคนนี้แสบจริงฮะ ผมว่าระยะนี้ผมปาขวานไม่ถึงวะ ถึงว่าวะ ต้องวัดดวงฮะ ต้องวัดดวงฮะ โอ้โห <laughs> มาออกไปเลยคนนั้นน่ะมีแทงหลังวะ ไม่มีแขวนนะฮะเฟสสองมาจะกลับมาช่วยไหมเขาเห็นหลุมมานะ เขาเห็นหลุมมานะฮะคนนี้ เนี่ยหลุมอยู่เนี้ยโอเคผมผมเฝ้าแล้วคนเนี้ย ผมเฝ้าเลยผมปล่อยให้คนนู้นออกก็ได้ผมไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียสแล้วมา มาเลยฮะเก็บสาม เก็บสามเก็บสาม The Huntress มาดิอยู่ไหนเนี่ย มาดิครับ ยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ยผมรออยู่เนี่ย เปิดประตูเลย หลุมก็อยู่นี่ <laughs> ผมปล่อยไม่ได้อยู่แล้วคนเนี้ย หลุมอยู่ใกล้ด้วย ตายตาย ตายไหม ขอฟันหนึ่งทีหรือว่าดึงหลังก็ได้นะ ขอดึงหลังก็ได้มา นี่ไงเปิดประตูไปแล้วอ่าเปิดประตูไปแล้วนะ โอเค ไปฮะคนนี้เขาปล่อยละคนนั้นออกไปละโอเค <laughs> โอ้โหหลุมเปิดพอดีเลย เนี่ยหลุมมันอยู่เนี่ยผมปล่อยให้คนนี้ไม่ได้ไงถ้าผมปล่อยให้คนนี้ถ้ามันมาดึงแล้วมันหลุดมันลงหลุมกันด้วยกันสองคนเลยไง โอ้โหเอาว่ะ เอาเรื่องฮะท่านผู้ชม <laughs> เก็บสามครับโอ้โห quest เสร็จด้วย เรียบร้อยก็เป็นไงบ้างครับผมสนุกไหมครับผมยังไงก็ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตาม Cat Order ไปตลอดนะครับผมติดตามน้อยๆถึงว่าจะได้น้อยก็ค่อยๆเพิ่ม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 ขึ้นไปนะครับผมยังไงวันนี้ Cat Order ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบายเหมียวเหมียว ไหนดูซิเขา rank อะไรกันยี่สิบ คนที่รอด rank ยี่สิบเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ยจัดว่าเด็ดเฮ้ยแต่ไอคนที่ตายนี่ โอ้ไอคนนี้มี perk แมว โอ้โหดูดิแต่ละคนโอ้โห perk แมวกันทั้งเลยมีแทงหลังด้วยไอคนนี้ โอเคครับงั้นบ๊ายบายจ้า